สวัสดีค่ะนักเรียน บ่ายนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เราจะมาเรียนแทนวิชาสังคม อ่า วันนี้เราจะมาเขียนกันต่อนะคะ เมื่อวานเราแต่งเรื่องไปแล้ว วันนี้ก็แต่งต่อนะคะ เอ่อ วันนี้จะขึ้นเรื่องที่สามนะคะ ก็คือการเขียนเรื่องสั้น เรื่องสั้นๆตามจินตนาการนะคะ เขียนแตกต่างจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราเขียนเรื่องสั้นเกี่ยวกับประสบการณ์เนาะ วันนี้เขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ อ้าว เรื่องสั้นตามจินตนาการ หมายถึงอะไร อ่านักเรียนดูหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะลูก หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เรื่องจินตนาการหมายถึง การสร้างภาพขึ้นในจิตใจ นะคะ การเขียนเรื่องสั้นตามจินตนาการคือการเขียน เรื่องราวที่ไม่ใช่ ตรงนี้นะนักเรียนต้องเน้นที่ไม่ใช่ เรื่องจริง จากประสบการณ์ และไม่ใช่ความรู้จากหนังสือต่างๆนะคะ แต่เป็นการเขียน จากความนึกคิดความใฝ่ฝัน ความต้องการอยากได้ อยากเป็น ในสิ่งที่ไม่เคยเป็น ไม่เคยเห็น ถ้าเป็นสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่ง เป็นเศรษฐี เป็นนายกรัฐมนตรีประมาณนี้นะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างก็เขียนไว้ เรื่องถ้าฉันเป็นนก ถ้าฉันเป็นนก ฉันจะโบยบินไปที่ต่างๆ ที่ฉันอยากจะไป อยากจะพบเห็น จะบินไปให้ไกลแสนไกล ฉันคงมีความสุข และคงตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งต่างๆ ที่ฉันไม่เคยเห็น โดยไม่ต้องขึ้นลง ขึ้นรถลงเรือ อันนี้ตัวอย่างนะ ถ้าฉันเป็นนก อ่า เรื่องที่สอง ตัวอย่าง ความใฝ่ฝันของผม ถ้าผมเลือกได้ ผมจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ ใหม่ๆ มาช่วยทำงานหรือช่วยทุ่นแรง ในสิ่งที่ยังไม่มีในขณะนี้ ให้ชาวโลกยกย่องชื่นชม นักวิทยาศาสตร์ชาวไทย ว่ามีความสามารถไม่แพ้ชาติใดๆในโลกนะคะ อันนี้ตัวอย่างสองเรื่องเกี่ยวกับ การเขียนเรื่องจินตนาการ เรื่องที่สาม ถ้าฉันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ฝึกอ่านไปด้วยนะคะนักเรียน ถ้าฉันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ฉันจะหาวิธีบริหารจังหวัดของฉัน ให้เจริญยิ่งขึ้นในหลายๆด้าน ทางด้านการศึกษาให้เด็กได้เรียนหนังสือให้มากๆ ด้านการเงินให้คนมีงานทำ มีเงินใช้ ฉันต้องมีผู้ช่วย หรือทีมงานที่ตั้งใจทำงานเพื่อส่วนรวม ฉันฟังจากพ่อของฉัน พ่อของฉันเป็นข้าราชการที่ดี ตั้งใจทำงานมาก อันนี้ตัวอย่างนะคะ เห็นไหม ครูอ่านให้ฟังสามตัวอย่างแล้ว แต่วันนี้ครูให้ทำหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เขียนเรื่องเสร็จแล้ววาดรูปประกอบด้วยค่ะ หัวข้อที่สาม ให้นักเรียนเขียนเรื่องสั้นๆ ตามจินตนาการ ตั้งชื่อเรื่อง และวาดภาพประกอบ บูรณาการการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ก็คือการวาดรูปนะเราคิดก่อนเราจะแต่งเรื่องอะไร เขียนเรื่องอะไรดี ห้ามเขียนซ้ำกับเรื่องเมื่อวาน เมื่อวานเรียกว่าเขียนเล่าประสบการณ์ ถ้าหนูบอกว่าหนูตื่นมารดน้ำต้นไม้ปลูกผัก อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเรื่องเขียนประสบการณ์นะ วันนี้เขียนเรื่องจินตนาการนะคะนะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่าง ตัวอย่างนะ เกี่ยวกับ อ่า สมมุติครู ฉันอยากเป็นนักบินอวกาศ เห็นไหม เป็นไปได้ไหมนักเรียน ยังเป็นไปไม่ได้ เป็นเรื่องเพ้อฝัน นักเรียนต้องเขียนเรื่องเพ้อฝันนะคะ ถ้าฉันเป็นนักบินอวกาศ ฉันจะขึ้นบนยานอวกาศ เพื่อไปสำรวจดูดวงดาวต่างๆ เมื่อฉันไปถึง ดวงดาวแต่ละดวง ฉัน ฉันจะนำธงชาติไทยไปปักไว้ที่ดวงดาวนั้น เพื่อแสดงว่าฉันเป็นคนไทยที่ไปสำรวจดวงดาวนั้นมานานแล้ว อ่า นี่ตัวอย่างของครูนะ วันนี้นักเรียนเขียนตรงนี้นะนะคะ อย่างน้อยสามบรรทัดขึ้นไปนะ เขียนให้รู้เรื่องนะคะ ถ้าว่าสามบรรทัดแล้ว มันยังไม่รู้เรื่อง เรื่องยังไม่จบก็เขียนต่อให้จบนะคะ กี่บรรทัดก็ได้อย่างน้อยสามบรรทัด แต่ว่าโอเคนะคะ วาดรูปและระบายสีประกอบมาด้วย ให้สวยงามระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับภาษาไทยก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ